But it's too late now. I remember you and me.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันในผมช่อง SOMCHAN อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับของแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับก็คือเพิ่มความปลอดภัยนะครับให้กับตัวรถแล้วก็ตัวผู้ใช้งานรถนะครับผมก็หลังจากที่ มีคลิปมาเมื่อประมาณสักครึ่งปีก่อนนะครับที่ผมประสบอุบัติเหตุนะครับผมก็ได้ตามหาของแต่งนะครับ ต่อไปเนี้ยที่จะนำเสนอนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับเหมือนคำที่เห็นในกลุ่มนะครับที่เห็นมากันบ่อยๆนะครับก็คือคำที่พูดแล้วก็ผมก็นึกมาตลอดเลยหลังเกิดอุบัติเหตุก็คือว่ามีแล้วไม่ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับผมครับเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะไปชมนะครับของชิ้นแรกนะครับที่ผมได้เสริมนะครับให้กับเจ้า CB500F คันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอนะครับตัวนี้ครับเป็นกันสะบัดนะครับของ Öhlins นะครับผมรหัส 0046 นะครับ อันนี้เป็นมือ2นะครับ ถอดมาจาก R1M นะครับผมได้มือ2มา ราคาไม่แรงมากนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับผม ตัวนี้ผมไปสั่งผิดมานะครับ เป็นของ CB Gen 2 นะครับ คือตัวขาตรงเนี้ย ตัวเนี้ย ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ที่ผมชี้อยู่เนี่ย คือมันใส่กันได้นะครับ แต่ไอ้ตรงหูเกี่ยวเนี่ยนะครับ ถ้าผมเรียกผิดก็ต้องขออภัยนะครับ หูเกี่ยวตรงเนี้ยคือที่เขาให้มาเนี่ย มันน็อตมันไม่ตรงกับตรงตุ๊กตาแฮนด์นะครับ มันจะห่างกันประมาณเกือบครึ่งเซนนะครับ ก็อันนี้ก็เลยให้นะครับ ผมไป ทำที่ร้านช่างไอนะครับ ก็คือให้ช่างไอนะครับ ขึ้นงานใหม่เลยนะครับ เป็นงานปีเนียมนะครับผม หลังจากที่ใช้มานะครับ ระยะเวลาเกือบ 5-6 เดือนได้นะครับ ผมก็ช่วยผมได้เยอะนะครับ ครับเวลาตอนที่เจอผิวถนนขรุขระหรือว่าตอนกัดถนนนะครับ มันก็จะทำให้หน้ารถเนี่ยคือส่ายไปไวมากก็คือตัวเนี้ยก็ช่วยได้นะครับผมการสะบัดตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นคอสะพานหรือว่าเป็นหลุมยางมะตอยนะครับ ก็ช่วยผมมาได้หลายครั้งแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าที่ผมเกิดอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะครับว่า มันเป็นอย่างไรแล้วก็มันเกิดขึ้นไวมากนะครับ เดี๋ยวก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ลองกลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้สภาพสวยงามนะครับผม ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ หลังจากที่ได้มาก็เช็คอย่างดีเลยนะครับผมครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำนะครับ อันนี้ได้มาจากพี่ในกลุ่มนะครับ ผมอันนี้เป็น Brembo ปักข้างนะครับ ได้มาจากพี่จิวนะครับ พร้อมขาจับนะครับ อันนี้ราคาไม่แรงนะครับ ราคามิตรภาพนะครับผมก็ถ้าเทียบของเก่านี่คือแบบดีกว่าของเก่ามากนะครับ ผมเวลาผมเหยียบเนี่ยปกติของเก่าแต่จะเหยียบแบบเกือบจมเลยนะครับ ผมถึงแบบว่าจะชะลอความเร็วนะครับ แต่นี้แบบนิดเดียวนะครับ ผมคือแบบรู้สึกได้เลยว่ามันแน่นกว่าของเก่า แล้วก็ดีของเก่าแน่นอนนะครับผมทีแรกนะครับว่าจะพูดแค่อุปกรณ์ความปลอดภัยก็พอดีมันมีของแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นท่อฟูของ Burnout นะครับ ผมได้ทำคลิปนะครับ เสียงท่อ Burnout นะครับผมได้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นหลังจากที่ไปเดินระบบ full system มานะครับผมอันนี้เป็นของแต่ง เดิมแล้วก็เอาไปทำใหม่นะครับผมก็อันนี้ก็ราคา slip-on นะครับ ก่อนที่ไปทำก็อยู่ที่ 13,000 นะครับ ไปทำคอฟูมาอีก 8,500 บาทนะครับผมอย่าลืมกลับไปชมคลิปได้นะครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Somchan นะครับจะได้ไม่พลาด Content ดีๆนะครับจากช่อง Somchan นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมแล้วก็ CB 500F คันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม
We
It's too late now, I remember everything and how careless we could be.